สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ มี ทริคเล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับ เพื่อนๆที่เล่นกีตาร์มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ หมายถึงกีต้าร์ไฟฟ้านะฮะ เพื่อนๆบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องการดันสายนะครับ ซึ่งแน่นอนดันสายเนี่ยเอ่อเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาฝึกอะมันมันก็คือเป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่จะทำให้เกิดสำเนียงนะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยได้รู้มาว่าจะต้องดันสายนิ้วมันจะต้องเรียงติดกันอย่างนี้ เดี๋ยวผมแนะนำลองยกตัวอย่างให้ดูก่อนแล้วกันนะ สมมติว่าผมจะดัน ผมจะดันสายสามที่ช่องที่เจ็ด ไปช่องที่เก้าใช่ไหมหนึ่งเสียงนะฮะเอ่อ บางคนก็คือจะต้องติดที่ว่าเฮ้ยอาจจะใช้ นิ้วชี้เนี่ยขึ้นมาปิดสายอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นนิ้วกลางนิ้วนางอยู่ นิ้วกลางจะอยู่ช่องที่หก แล้วก็นิ้วนางอยู่ช่องที่เจ็ด เป็นลักษณะนี้นะฮะ ซึ่งผมเองผมก็ไม่ค่อยได้ทำแบบนี้นะฮะ ใช่ไหมฮะ คราวนี้เอ่อมันจะมีทริคอยู่นิดนึงที่ผมรู้สึกว่ามันจะช่วยได้เยอะมากเลยยิ่งโดยเฉพาะการดันสายในช่วงต้นๆนะครับเราจะใช้นิ้วสองนิ้วอยู่ในช่องเดียวกันไปเลยนะครับใช่ครับเพื่อนๆฟังไม่ผิดนะฮะ ซึ่งมันจะเป็นลักษณะนี้ เพื่อนๆจะสังเกตว่าผมใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางอยู่ในช่องที่เจ็ดช่องเดียวกันเลยซึ่งการทำลักษณะนี้มัน เวลาเรานั่งเล่นเนี่ย มันก็ช่วยได้เยอะมากแต่คราวนี้เวลาเราไปยืนเล่นเนี่ย บางทีมุมการสะพายของแต่ละคนไม่เท่ากันแล้วนะฮะ มันจะช่วยให้เราดันสายได้ง่ายขึ้นนะครับเราไม่จำเป็นต้องให้นิ้วมันอยู่ตรงช่องตลอดเวลาถ้าเกิดเพื่อนๆบางคนฝึกมาหรือว่าถูกสอนมาว่าแบบเฮ้ยนิ้วมันจะต้อง ถ้าอย่างเงี้ยมันโหดันยากมากเลยนะครับใช้สองนิ้วร่วงไปเลยนี่ฮะนิ้วกลางกับนิ้ว นาง ส่วนนิ้วชี้ผมก็จะแตะไว้เสร็จผมจะเป็นคนไม่ค่อยเอานิ้วชี้ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็เพื่อนๆที่เอาขึ้นมาอย่างนี้ก็ไม่ผิดนะฮะแต่ผมจะใช้ปลายปลายนิ้วชี้เนี่ยแตะที่สายสี่ไว้ ก็คือ นิ้วชี้มันไม่ได้ออกแรงครับแต่แค่มันแตะไว้เฉย แล้วอย่างเงี้ยมันช่วยให้ดันง่ายขึ้นมากเลยนะไม่ว่าเพื่อนจะเล่นตรงช่องไหนก็ตามสมมติเล่นครึ่งเสียงตรงนี้แล้วกัน อีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆที่ยังดันสายแล้วยังแบบว่ายังฝึกไม่ได้เพื่อนๆพยายามทำให้มันเป็นแบบลักษณะการบิด ครึ่งวงกลมนะฮะอันนี้ต้องใช้เวลาฝึกนิดนึงนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ คนทั่วไปที่เล่นได้มาตรฐานแล้วเขาจะทำกันนะฮะก็คือบิด เห็นไหมฮะบิดครึ่งครึ่งวงกลม ลักษณะแบบอย่างนี้นะฮะคือถ้าถ้าถ้าไป ดันแบบว่าอย่างนี้จะมันก็ได้แต่มันจะยากนิดนึงก็คือแบบว่าประเภทแบบ ดันขึ้นมาอย่างนี้ถามว่ามีคนเล่นอย่างนี้ไหมก็ก็มีนะครับผมซึ่งไม่ผิดแต่ว่าถ้าเอาแบบที่เป็นเบสิกที่ควรจะทำได้ก็คือครึ่งวงกลม หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะครับก็ลองไปฝึกกันดูนะฮะบางทีทริคเล็กๆน้อยๆแบบนี้มันช่วยแก้ปัญหาบางอย่างที่เราอาจจะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเวลาไปเล่นจริงเล่นสดเฮ้ยทำไมซ้อมอยู่บ้านดันได้โคตรเก่งเลยวะแต่ว่าพอไปเล่นบนเวทีจริงโอ้โหยืนเล่นแล้วนู่นนี่นั่นองค์ประกอบความตื่นเต้น หลายอย่างผนวกเข้ามาทำไมเล่นไม่เหมือนที่บ้านเลยอันนี้จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่ น่าจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ในช่องผมอูเกงแดงด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ